ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ รู้ทันโจรออนไลน์ มุกแกล้งโอนเงินผิดบัญชี กลลวงคนใจดีหลอกให้เป็นบัญชีม้า มิจฉาชีพแกล้งโอนเงินผิด โทรหรือส่งข้อความมาตามเบอร์ที่ตรงกับบัญชีพร้อมเพย์ หรือแอดไลน์มาแจ้งว่าโอนเงินผิดบัญชี และขอให้โอนเงินคืนเข้าไปอีกบัญชีหนึ่ง หากประชาชนหลงกล จะกลายเป็นทางผ่านเงินผิดกฎหมายทันที ถ้าเจอมิจฉาชีพลักษณะแบบนี้ ให้รู้ไว้ว่า ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน และควรรู้ไว้ ห้า สิ่งต้องทำเมื่อมีเงินโอนเข้ามาผิดบัญชี หนึ่ง ไม่โอนเงินคืนด้วยตนเองและไม่นำเงินไปใช้ สอง ขอชื่อนามสกุลและเบอร์ติดต่อกลับของผู้ที่โทรหาเราไว้ด้วย สาม รีบติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบว่าโอนมาผิดบัญชีจริงหรือไม่ สี่ หากโอนเงินผิดบัญชีจริง ธนาคารจะติดต่อขอให้เรายินยอมให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการดึงเงินกลับไปยังบัญชีต้นทางให้ ห้า ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจไว้เป็นหลักฐาน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ